หนึ่งวัน หนึ่งเหรียญ หนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามาจับตามเหรียญที่ชื่อว่า DOGE นะครับ อันนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหน่วยงานของรัฐที่ชื่อว่า DOGE คือ Department of Government Efficiency นะครับ ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยนะ ตอนนี้อยู่อันดับที่ สองร้อยยี่สิบสี่ นะ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสามสี่แปด ดอลลาร์นะ Market Cap อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า ล้าน Volume ราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสี่ห้า ล้านนะครับ เราก็ Total Supply อยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งสาม ล้านนะครับ แล้วก็อุปทานเต็มคือพันล้านนะครับ แล้วก็ Calculate Supply อยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน ล้านดอลนะครับ อ่า ตัวนี้นะ หลักๆแล้วตอนนี้เข้ากระดานอย่าง Gate ดอท ไอ โอ L Bank เอ็กซ์ ที ดอท คอม แล้วนะครับ ที่จะเป็นกระดานใหญ่ๆนะ แล้วก็ swap ได้ที่ อ่า Uniswap วี สอง นะครับ ที่เหลือก็จะ swap ได้ OpenSea เลยนะครับ หลักๆก็ตัวนี้เป็นเหรียญฝั่งของ อี ที เอช นะครับ เราก็มี swap ที่ดูดู เรามาดู Etherscan ด้วยกันนะครับ Holder อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าร้อยสี่สิบหก Holder นะครับ Total Transfer อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบสอง นะครับ ก็วานเนี่ยมีกระเป๋าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ฉะนั้นตัวนี้น่าจะปั๊มง่ายนะครับ ปั๊มง่ายเนาะ อ่า ตัวนี้ผู้ติดตามในใน X นะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ผู้ติดตามนะเราก็มีระบบสมาชิกเกิดตั้งแต่เดือนสิงหาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์ส่วนตัว แล้วก็แท็กที่ วอชิงตัน ดี ซี นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเว็บไซต์ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็อธิบายว่าหน่วยงานนี้นะครับทำมาเพื่ออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีการซื้อขายเสื้อด้วย อยากจะซื้อขายเสื้อเนี่ยก็สามารถซื้อได้นะครับอันนี้ก็บอกว่า Trump wants make America great again นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นมีมโปรเจกต์นะ ก็ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้นะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ในฝั่งของเหรียญมีมนะครับ แล้วก็เป็นมีมแท้ๆเลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะว่าตัวเนี้ยเป็นมีมของ ELON MUSK หรือเปล่านะครับ แต่ดูจาก ดูจากที่มาเนี่ยน่าจะไม่พลาดนะครับ อุปทานแค่พันล้านเองกับราคา ศูนย์จุดสาม ก็ถือว่า อ่ายังถูกอยู่มากนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยไปค่อนข้างเยอะแล้วนะ สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ถ้า สิบ เต็มให้เท่าไหร่นะครับ ก็ให้อยู่ที่ประมาณ แปด แล้วกันนะ อุปทานน้อยอะไปเสียดายนะ แต่ราคามันก็ไปละนะครับ รอ list กระดาน Bitget อะไรอย่างเงี้ย นะครับ เราก็น่าจะมีกระดาน Binance นะ เพราะตอนนี้มีแค่ อ่า Bitget กับ L Bank กับ เอ็กซ์ ที เท่านั้นเองนะ ก็ข้อมูลโดยทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม นะ แล้วก็ มีกลุ่มนะครับ Amazing Rich New Moon Coin แล้วกลุ่ม Dogecoin ด้วยนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Doge จะ go to the moon ไปกับช่อง Rich Moon Coin สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ